ย่างที่แล้วเนาะอันนี้ก็เออว่าเป็นย่างมันคือนะบ่แล้วมันเป็นบ่มันคือแนวใด
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอน มื้อนี้ก็มาขายของอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออจันเฒ่าจันอูเฮ็ดไปแล้วบาดนี้
หน้านี่ซ้ำสีดำมื้อนี้น่ะบุญ
อยากถือหันไม่คนเข้าโอ้
บุญบ้านเฮาพี่น้องจนบ่ได้เฮ็ดหยังเลยสารวนอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
ยากแฮง
อืม
จนบ่ได้นั่งเลยพี่น้องเอ้ย
เลขาเพิ่นก็ว่าเว้าบ่ได้ใส่ไม้บาดนี้ย้อนบ่คุณแม่ตี
ตอนนี้กำลังนั่งขายพี่น้องจ้า
เออก็บ่ว่ากันเลยเนาะ
คนขายก็สิหลายอยู่บ่ฮู้ว่าคนมาน่ะสิหลายหรือบ่หรือบ่หลายเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ได้หัวก็บ่ได้ยิ้มพี่น้องก็บ่แม่นเนาะบ่เว้าก็บ่ได้หัวก็แม่นเด้อพี่น้องบ้านเฮาเนาะบ่ได้เสียบ่ได้ ใส่ระเบ้บ้างเนาะใส่ระเบ้ความลงทุนเนาะอันนี้เลยตัวตัวหลักๆอันนี้ก็ได้จัดเองจัดเองเนาะ มันมีจัดเองก็ใส่ระเบ้ แล้วในบ้านเสียน่ะบ่ทอกันบ่บ้านครูบาได้ทอกันบ่ก็แล้วแต่เนาะตีตามบ้านเด้อถึงว่าจะได้ได้แต่ว่าจะไม่ได้คือพอมันเป็นพอมันเชื่อบุญน่ะนะ
เออ
เป็นอาจารย์ก็สิใครแน่
เออเออเดี๋ยวเจ้ามาอยู่พี่บ่
เนาะ บ่ได้เป็นอาจารย์นี่ก็เว้าบ่ได้ปานใดบ่ถูกปานใดเนาะอาจารย์ก็สิจารย์คือเว้าแหละจารย์หยัง
เออ มาปลูกมันอยู่พี่
จารย์พระทุกน้ำเออคืออยู่ตัวนี้ว่าซั่นนะ มาเป็นก็คือมาเต้ามารวมกัน น้องดูแลเฮ็ดหยังอะไร เฮ็ดเป็นแป้งกับซอยนวดบ่
สี่คนบ่ลูกเจ้าน่ะ
นายกับลูกน้องนั่นสมมุติว่าเว้ากันเรื่องมันเกี่ยวกับนวดคือกันนะ
อยู่พุ่นอยู่พุ่นเอาบ่ได้ปลูกหมักพริกบ่ ฮะ
นวดแรกๆแจงเพื่อน้องมอง
ร้อยประผ่ามาบ่
ก็จะน้องมองเนาะให้แข่งกันเลยมันต้องได้พักผ่อนเนาะ
ผ่าเสร็จโต๊ะ
ถ้าเราไปแข่งกันเรื่อยๆมันก็ไม่แตกขึ้นไปมันก็
จักเอายังใส่ข้อนะ
เห็นกันเลยก็นั่นกันเนาะ
งานหมอลำเรื่องกับบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเพราะว่าเครื่องเดียวเขาจ้างเขาเจ้าจ้างมาได้เครื่องหนึ่งเนาะ บ่ได้ใหญ่บ่ได้รู้ดอกเพราะว่าเงินสิบ สิบสองล้านก็เป็นเงินบาทอยู่กับสองหมื่นสี่พี่น้องเอ้ย ร้อยร้อยมันเหี่ยได้ร้อย อัดดีๆเออ ซัวมายังเด้อน้ำโคกนี่
น้ำโขกได้ไหม
น้ำยังเงิน
น้ำสัตว์ใส่บกอก
เออ
หาพัด
ต้องซื้อกินพี่น้องจ้า ลูกก็อย่าไผก็อย่า ต้องได้ซื้อเฮ้ย เจ้าบ่ได้ไปกินซีนน้ำแม่จ้าบ่ลูก
แม่หนูทำซื้อน้ำแข็งมา
<coughs> พี่น้องตอนนี้กำลังนั่งอยู่พี่น้องไอ้นั่งรออยู่พี่น้อง บ้า เขาอยากมาเก็บค่าไพ่แม่น้องแก้มบุ๋มบ่จ่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านตัวเองมาสันเขาเจ้าก็ไป ไม่สิบพัน <laughs> เลือกแล้วเด้อ ไม่สองพัน
ลุงตอนนี้กำลังเต้นโซ่ปะลุง ใหญ่มึงใช้กันเลย นี่ปะลุงมาด้านล่างก็สิเป็นบอนเขาเจ้าแต่งสุดเนาะปะลุงนี่ นี่ปะลุงเสื้อผ้าเขาเจ้าก็กองอยู่ปะลุง สิเป็นบอนหมอลำเรื่องแต่งสุดเนาะ นี่เลย คนก็หลายเติบปะลุง คนก็หลายเติบเด้อปะลุง คนก็หลายเติบเนาะ อันนี้สิเป็นด้านหลังเวทีปะลุง
เคยสะท้านแฟนเคยย้อนประมวลหลายพี่น้อง
ตู้ดังดังปะลุง
พี่น้อง
ว้าวจนสิบ่ได้ยินพุ่นเลยเนาะ
อันนี้เราเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดด
นี่บอนเข้าเจ้าแต่งสูตรหมอลำเรื่องปะลุง
ผู้พัก สุขอยู่ในเมืองพ้นกินเราเมาแล้วกับป้อน มือสามคำเดือนสาม
คนก็หลายหลายปะลุง ป้าโทปะลุงไอเตี้ยแล้วแต่งสูตรผู้ปะลุง โนปะลุงผู้ งุมงุยงุมงุยอยู่ปะลุง ลุงเอิ้นลุงเลยปะลุงผู้ ถ้าเบิ่งถ้าส้มน้องกันปะลุงแล้วขึ้นไปตลกผู้ ป้าตอนนี้ดาวเต้นกำลังใส่สูตรปะลุง
วันที่สิบแปดเด้อพี่น้องครับใส่พี่น้องทั้งสมสะอาดกลุ่มทาโพ
เดี๋ยวแม่แม่แม่ปะลุง
และก็วันที่สามสิบ ก็รับใส่พี่น้องทั้งแขวงจำปาสัก
นี
มีการมีงานพี่น้องสนอกสนใจอยากได้หมอลองหมอลำอยากได้ไงเสพสดก็มี
่ นี่ปะลุงตอนนี้กำลังขึ้นเวทีแล้วปะลุง ป้าโท
น้ำทาสุขเศร้าปากตามีสุขทั้ง ปวง เหตุทางใด อาศัยเทียมทาน น้ำของน้ำตาลประสานกับใจเมืองหลวง
นี่ตอนนี้ขึ้นมาเบิดแล้วปะลุง
สยา มบุรี ที่มียกอันใน สวง ได้สมุทรสินหัว จากมาเป็นหัวเถื่อนนา ราตรีเสิร์ฟสั่งยังจะนำ ใจหลายล้านดวงขอน้อมนมัสการ บริคำใจขมวลทบทวนที่ใจใฝ่ฝัน สวรรค์เขตติดสา ลงอัน ตำนานที่ในโนสา
นี่เห็ดแล้วปะลุง
จำปาเป็นขาวสาวลาวพี่น้องคิดทอดเสกองนวลน้องบอกเคยลืมเช้า อัตตปือยายเห็นแล้วให้หายโศกเศร้าวอนพันโอแสนเมืองเก่าให้กูเมืองลาวสวกา ละนา
พออันนี้เมาแล้วปะลุงตอนนี้โอ้ยพออันนี้จัดเต็มนะปะลุงบุญบ้านเจ้าของเนาะจัดเต็มจัดหนัก พูด เสียหน้าหาดเลยปะลุงพออันนี้ โอ้ยโอ้ ป้าคนเบิ่งกะไรเติบปะลุงเต็มเลยเนาะพวก นี่ตอนนี้กำลังลงมาปะลุง นี่ลุงเหลืองกำลังลงมาปะลุง ตกขันกันไดปะลุงลำเหลืองกัน นี่ ป้าปะลุงคนเตี้ยนะฮะหลายลิปะลุง
โอ้ยเด้นางมาแนวบังพลังขอกำมาแนวบังพลังขอกำตัวที่ดำที่เนี่ยได้แก่แนวไปน้ำดำปีปีแสบอยู่ทางไหนดำปีปีแสบอยู่ทางไหนวิตามินมันละไอ้หลังเห็นแต่ย่อมีบางน้อยบางย่อบางใหญ่มีบางน้อยบางย่อบางใหญ่มีบางสันบางปูแสบเดือดเราเดือดเราเจ้าเบิ่งด้วยนะเดือดเราเจ้าเบิ่งด้วยนะมาวันนี้บางไอ้เจ้าเบิ่งสี อยู่พี่บังพลังเอาอยู่พี่บังพลังเอาเห็นด้วยเอาเนี้ยธรรมดาใส่เปลือกใส่มันพวกนาใส่เปลือกใส่มันพวกนาให้ดึงน้ำลายโดดเมตะวันโอ้ยงามโดดเมตะวันกินอาลพี่บังพลังพวกนาปีไก่นี้ไปขายแถวรักสีปีไก่นี้ไปขายแถวรักสีสาวไม่ห้างไม่มาบอกเพียงไปยัง น้อยจนเราเอาสาวสาวน้อยจนเราเอาอีกบ่รอดนะจังสิเถิดเจ้า จังสิเถิด เจ้า เอาขอบใจเด้อน้องซื้อบังกลับแส มาเด้อนางซื้อบังกลับแส มีทั้งบังเขาบังแล มีทั้งบังเขาบังแลแสบแท้กินแล้วมีแห้งแสบแท้กินแล้วมีแห้ง ก่อนเดินก็ยังไข่คือเก่าก่อนนี้ก็ยังไข่คือเก่าแต่ว่าเขาเกิดมาสักนี้สักนี้มันไข่บังเขาละโอ้ยงามโดนเมตาวันโอ้ยงามโดนเมตาวันกินอาลูกที่บังเขาละงามปีไก่ไปขายแถวรักสีปีไก่ไปขายแถวรักสีสาวไม่ห้างไม่ไม่มองเพียงบ่ยังสาวสาวน้อยเดินเราวันเอาสาวสาวน้อยเดินเราเอาอีกว่าเราจะนั้นยังสิถึงที่เจ้า ยังสิถึง เดินที่เจ้า
นี่ปะลุงพระเอก
เอาต่อเลยเด้อ ต่อให้ทั้งพระเอก เหินฟ้าพันยอง คอยจะสิยองน้ำหลังอีกจักสองสามเพลง
เนี่ยนี่ปะลุงอันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเนาะ บ่ได้มีหยังหลายดอกปะลุงร้านขายของกะ
หนาวพี่น้องหนาวแห้ง
นี่ของกินก็ได้ปะลุง
ของขายแม่น้องแก้มบุ๋มคือสิเรือลายแหละมื้อนี้พี่น้อง
นี่ลูกศิษย์ปะลุง
ใครอยากซื้อก็สั่งมาเด้อพี่น้อง <laughs> จะเอาไปแจก
ค่อยว่าละลายปีคนผ่านค่อยว่าละลายปีคนผ่านดอกจานบ้านแล้วกะโดนลืมคือคนรักแล้วกะห่างปานกลางบนใส่คอแขนกระดอนทะเลเป็นทั้งผ่าน อดีตรักไม่หงจานสังหาร เอาแล้วหรือบ่ ทางไปเอกลูกแท่นแล้วหรือบ่
โอ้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 หยุดมาต้องออก
สาวฟังล่ำไปแล้วเอาไว้ช่วงตอนล่ำไปยัง ไปลงไปเด็กคนคืนมาแล้วนี่ เอาไปช่วงล่ำเรื่องสา มันหลายเพลงแล้ว หัวหน้าเพิ่นสิเตะตกห่านเลยเด้ ห้องหลายเพลงโพด
เอาละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฮะ
ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็
เอาไปรับเรื่องต่อก่อนนะเด้อ
ขอโทษขออภัยหลายๆ
เดี๋ยวสิจัดให้
สบายดี
เอาทั้งผู้ขาเนาะสมจิต